Welcome BACK to Channel 2026 ถ้าพูดถึงรถ SUV หรูขนาดกลาง ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในเมืองไทย แน่นอนว่าชื่อของ Mercedes-Benz GLC จะต้องติดอยู่ในลิสต์อย่างไม่ต้องสงสัย และวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 ที่เรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะที่ตอบโจทย์คนไทยที่มองหารถหรูที่ทั้งขับสบาย และยังคงความสปอร์ตเอาไว้ครบถ้วน ตั้งแต่แรกเห็น 2026 GLC มีการออกแบบที่โดดเด่นมากขึ้น ไฟหน้าทรงใหม่ แบบ digital light ที่ให้ทั้งความสวย และการส่องสว่างที่แม่นยำ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ พร้อมโลโก้เบนซ์ขนาดใหญ่ตรงกลางกันชนหน้าถูกปรับให้มีความโฉบเฉี่ยว และสปอร์ตขึ้น ส่วนเส้นสายรอบคันก็ดูมีความแข็งแรงทันสมัย แต่ยังคงความหรูหราตามสไตล์ Mercedes อย่างแท้จริงมิติของรถก็ถูกปรับให้สมดุลมากขึ้นฐานล้อยาวขึ้นเล็กน้อย เพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในและยังช่วยเรื่องการทรงตัวขณะขับขี่บนความเร็วสูง เมื่อเปิดประตูเข้าไปสัมผัสภายในความรู้สึกแรกคือความหรูหราที่ผสมผสานกับความล้ำสมัยห้องโดยสารตกแต่ง ด้วยวัสดุระดับพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นหนังแนปเพอร์ไม้แท้ และวัสดุเมทัลลิกที่ตัดกันอย่างลงตัวหน้าจอแสดงผลคู่ขนาดใหญ่ที่โค้งเข้าหาคนขับช่วยให้การใช้งานสะดวกขึ้น โดยระบบ MBUX รุ่นล่าสุดรองรับการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย ที่ตอบสนองได้แม่นยำเบาะนั่งคู่หน้ามา พร้อมระบบปรับไฟฟ้าและฟังก์ชัน นวดส่วนเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขึ้นทำให้นั่งสบายสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนไทยที่ใช้รถในครอบครัว เทคโนโลยีความปลอดภัย และช่วยเหลือการขับขี่ก็ถูกอัดแน่นมาเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเบรกอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ที่ทำงานได้เนียนขึ้นกว่าเดิม และกล้องรอบคันที่คมชัดขึ้นมากทำให้การจอดในที่แคบหรือขับในกรุงเทพที่รถติดๆกลายเป็นเรื่องง่าย ในด้านสมรรถนะรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน Mild Hybrid และ Plug-in Hybrid ซึ่งตอบโจทย์ทั้งคนที่อยากได้ความแรงและคนที่อยากประหยัดพลังงานโดยเครื่องยนต์เบนซิน 2 0 เทอร์โบทำงานร่วมกับระบบไฟฟ้าให้กำลังรวมมากกว่า 250 แรงม้าขับสนุกเร่งแซงได้มั่นใจ ส่วนในรุ่น Plug-in Hybrid นั้น สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียวๆ ได้ไกลกว่า 100 กิโลเมตร เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองแบบไร้มลพิษเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดก็ทำงานได้อย่างราบรื่นระบบขับเคลื่อน 4MATIC ยังช่วยเพิ่มการยึดเกาะทั้งบนถนนเปียกและเส้นทางต่างจังหวัดที่ท้าทาย ช่วงล่างของ GLC ใหม่ ถูกปรับจูนให้เน้นความนุ่มนวลในการขับขี่ในเมืองแต่ก็ยังมีความหนึบแน่นพอสำหรับการเข้าโค้งบนทางด่วน หรือขับทางไกลเรียกได้ว่าเป็น SUV ที่ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารจะได้ความสบายเต็มที่ ยิ่งถ้าเลือกติดตั้งช่วงล่างแบบถุงลม Airmatic ก็จะเพิ่มความนุ่มนวลอีกระดับ และสามารถปรับความสูงของรถได้ตามสภาพถนน ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่คนไทยที่ชอบขับรถต่างจังหวัดน่าจะชื่นชอบ อีกจุดที่น่าสนใจคือการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนที่ทำได้ลื่นไหลรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมชาร์จไร้สายที่เร็วขึ้นระบบเสียงจาก Burmester รุ่นใหม่ ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางที่สร้างบรรยากาศในห้องโดยสารได้หรูหราเกินคำบรรยาย พูดถึงเรื่องราคากันบ้างแน่นอนว่า Mercedes-Benz GLC 2026 ถูกวางให้อยู่ในระดับพรีเมียม คาดว่าในไทยราคาจะเริ่มต้นราวๆ 3.5 ล้านบาท ไปจนถึงเกือบ 5 ล้านบาท ในรุ่น Plug-in Hybrid หรือรุ่นท็อปที่อัดออปชั่นมาเต็มแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ใหม่ ที่โดดเด่น เทคโนโลยีล้ำสมัยความปลอดภัย